นายกรัฐมนตรีไฟเขียว ยกเลิกเคอร์ฟิว คลายล็อกเฟส สี่ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่อง HR Channel เกาะติดการประชุม ศบค ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งวันนี้นะครับ เมื่อเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุม ถือว่าครั้งนี้นะครับ เป็นการประชุม ศบค ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งมีมติในที่ประชุม ให้ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานที่ เคอร์ฟิว สำหรับรายละเอียดมารับชมเพิ่มเติมในคลิปกันได้เลยนะครับซึ่งก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ที่มีรูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel ก่อนใคร และที่สำคัญนะครับ สำหรับท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทางช่อง HR Channel ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับการพัฒนาปรับปรุงในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไป ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปได้เลยนะครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีไฟเขียว ยกเลิกเคอร์ฟิวคลายล็อกเฟส สี่ แต่ยังให้คงพรกฉุกเฉินเอาไว้ก่อน เมื่อเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมบริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า หรือศบคชุดใหญ่ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมการประชุม เพื่อพิจารณามาตรการผ่อนคลายในระยะที่สี่ ซึ่งที่ประชุมศบคชุดใหญ่ได้มีมติให้คงพรกฉุกเฉินเอาไว้ก่อน แต่ได้ประกาศยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานเคอร์ฟิว แต่ยังคงมาตรการการควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร ทั้งทางบกน้ำอากาศ และให้ผ่อนใน สิบสอง กิจการ ในระยะที่สี่ ซึ่ง สิบสอง กิจการได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนสถาบันการศึกษาสถาบันกวดวิชา สอง ร้านอาหารภัตตาคารโรงแรม และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ สาม สถานรับเลี้ยงเด็กและสถานดูแลผู้สูงอายุรายวัน สี่ ห้องประชุมศูนย์ประชุมศูนย์แสดงสินค้าโรงภาพยนตร์ คอนเสิร์ต ห้า ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเช่นท้องฟ้าจำลอง หก รถโดยสารรถไฟเครื่องบินนั่งติดกันสองที่นั่งเว้นหนึ่งที่นั่ง เจ็ด การถ่ายภาพยนตร์วีดิทัศน์ รายการโทรทัศน์ มีทีมงานได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แปด สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สปา ออนเซ็น อบไอน้ำ เก้า สวนสนุก สวนน้ำ สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ สิบ สนามกีฬากลางแจ้ง โรงยิม จัดแข่งขันได้โดยไม่มีผู้ชม สิบเอ็ด สวนสาธารณะ ลานกิจกรรม เช่น เต้นแอโรบิก และ สิบสอง ตู้เกม เครื่องเล่นหยอดเหรียญ ในห้างสรรพสินค้า ซึ่ง สิบ สิบสอง ข้อกิจกรรม ให้มีผลตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป อย่างไรนะครับ หากแม้ว่าทางรัฐบาลจะยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วก็ตาม เราต้องช่วยกันอย่าให้การ์ดตกอีกรอบเป็นอันขาดนะครับ ต้องสวมผ้าปิดจมูกหรือแมสในขณะช่วงเวลาออกจากบ้านตลอดระยะเวลาเลยนะครับ และต้องพกพาเจลล้างมือติดตัวด้วยตลอดระยะเวลาด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ รูปสีแดงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง HR Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ